เฮ้ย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 ขวดขวดเป็นอะไรไม่รู้ใครก็ได้โทรเรียกรถโรงพยาบาลหน่อยเร็วเฮ้ยเป็นโรคอะไรบ้างเนี่ยเร็ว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 เจ๊เร็ว
เฮ้ยไม่ต้องโทรหาใครหรอกพอดีโทรศัพท์เข้าน่ะ เปิดระบบสั่นเอาไว้
โทรศัพท์เขาจะสั่นอะไรขนาดนั้นวะไร้สาระเสียเวลา
อ้าว ก็เปิดระบบสั่นไว้ตั้งสิบริกเตอร์ ฮัลโหลสวัสดีครับคุณถากูล
ครับ สวัสดีครับ ผมส่งสินค้าไปให้แล้วนะครับ
อ๋อได้รับเรียบร้อยแล้วครับผมบอกเลขบัญชีมาได้เลยครับเดี๋ยวผมโอนเงินให้ทันทีเลย
ได้ครับ สองศูนย์
ฮะเดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมหาคลื่นแป๊บหนึ่งนะครับ
อะไรนะครับ ผมไม่ได้จะไปทะเลครับ
<laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่หาคลื่นโทรศัพท์ครับโอเคครับได้ยินชัดแล้วครับบอกมาได้เลยครับ
สองศูนย์หก
เออเออแป๊บนึงครับคุณถากูลเดี๋ยวผมหาปากกาจดแป๊บนึงครับ อ่ะโอเคเจอละ ครับผมบอกมาได้เลยครับ
ครับ สองศูนย์หก
สองศูนย์หก
ศูนย์สี่ห้า
ศูนย์สี่ห้า
ห้าสี่สองสามครับ
ห้าสี่สองสามโอเคครับผม
สาขาบางขุนครับ
อะ อะไรนะครับฮัลโหล ไม่ค่อยได้ยินเลยครับผม ฮัลโหล สาขาอะไรนะครับ
บางขุนเทียนครับ
อ๋อสาขาบางขุนเทียน <laughs> โทษทีครับพอดีว่าโทรศัพท์ไม่ค่อยมีสัญญาณนะครับโอเคฮะผมจดไว้เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวรีบโอนให้เลยครับ ครับผมสวัสดีครับ โอ้ยกว่าจะคุยรู้เรื่อง เลย
คุณขวดคะ น้ำแก้วนี้เก็บเลยบอกคะ
ดี ไป ไปเลย ครับ เฮ้ย ต้องโอนเงินให้คุณถากูนี่หว่า เกือบลืมไปเลย เฮ้ยแย่แล้ว
เฮ้ยขวดจะโวยวายอะไรอีกแล้วเนี่ยเสียงดังมาทั้งวันเลย
ก็เลขบัญชีคุณถากูนะนี่เนี่ยจดไว้ในมือเลือนหมดแล้วโอ้โห ต้องรีบโอนให้เขาด้วย โทรกลับไปเขาจะด่าไหมวะเนี่ย
ไม่ต้องโทรหรอกลูกค้ารายเนี้ยผมเคยดิวเขามีกรุงไทยพร้อมเพย์นะ แค่รู้เลขบัตรประชาชนหรือเบอร์มือถือเนี่ยก็โอนได้แล้ว ไม่ต้องใช้เลขที่บัญชีให้วุ่นวาย แกก็ดูจากเบอร์มือถือเขาสิ อืม
โอ้โห สวรรค์ทรงโปรดจริงๆเลยครับ แม่ขอบคุณมากนะครับคุณต้น เอาเป็นว่าคืนนี้เนี่ย ผมจะพาคุณไปเลี้ยงขอบคุณที่ อาร์ ซี เอ เลยครับ
โอ้โห ใจป้ำจริงๆ
เต็มที่ครับแม่น้ำเต้าหู้ร้านนี้เนี่ยยังเด็ดที่ อาร์ ซี เอ เนี่ยทุกคนไปต้องกิน แล้วเครื่องนี้มีเป็นสิบอย่างใส่อะไรก็ใส่ไปเลยใส่ถุงกลับบ้านยังได้
โอ้ยน้ำเต้าหู้หน้าออฟฟิศก็มีไม่เห็นต้องไปถึง อาร์ ซี เอ เลย
โอ้ย มีมีใครเอาน้ำเต้าหู้ไหมครับ
อ่ะ ใส่ทุกอย่างถุงหนึ่ง
เอากับเขาด้วยเนาะ